กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับที่คุณอยู่กับผมไซโคนิกเช่นเคยนะฮะวันนี้นะฮะเรากลับมาในเกมดีเกมเดิมที่ผมค่อนข้างชอบนะฮะว่ามันค่อนข้างสนุกอยู่ นั่นก็คือตัวของ Akinator นั่นเองนะฮะ หลังจากภาคที่แล้วที่ลงไปเนี่ยก็ ถือว่าค่อนข้างจะใช้ได้นะก็ถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่นะสำหรับ ยอดวิวก็ถือว่าเกณฑ์กลางๆแล้วกัน ภาคที่แล้วเนี่ยใน Akinator เนี่ยเราเนี่ยทายกัน VTuber ไปแล้ว เป็น V ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะดังๆไหมเป็น V ที่ค่อนข้างที่จะคนส่วนใหญ่ค่อนข้างจะรู้จักว่าเขาก็มีผลงานอะไรต่างๆอะวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นค่ายที่ผมชื่นชอบมากที่สุดนะฮะนั่นก็คือตัวของค่าย Pixela นั่นเอง หลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่รู้จักก็ได้ฮะ Pixela ก็คือค่าย V ค่ายหนึ่งแหละฮะที่ก็ผลิต VTuber ออกมามากมายฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมากันใน Pixela ตัวของ Gen 1นะฮะ ซึ่ง Gen 1เนี่ยมีทั้งหมด4คนนะ แต่จบการศึกษาไปแล้ว3นะเหลือคนนึงแต่ไหนๆเราก็ทำแล้วอะผมก็เลยจะทำทั้งหมดเลยฮะ หมายทำ Gen 1นะ ส่วนที่เหลือเนี่ยค่อยๆตามมาทีหลังละกันนะฮะโอเคมา งั้นเราไปเริ่มที่คนแรกเลยนะฮะก็คือตัวของ Princess Zelina นะฮะ เป็นบอสลิงนะฮะ จริงๆเป็นมิงแหละแต่เขาก็เรียกกันลิงกันมาฮะข้อแรก ตัวละครของคุณเนี่ยเป็นคนจริงไหม ไม่ตัวละครของคุณมีขาไหมมีฮะตัวละครของคุณเนี่ยพูดภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่า ไม่ฮะพูดภาษาไทยนี่แหละมาจากเกมหรือเปล่าไม่ใช่เหมือนเดิมคือเมื่อวานเนี่ยมันก็ถ่ายถูกนะผมยังไม่รู้เลยมันถ่ายถูกได้ไงตัวละครของคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือเปล่าถูกต้องนะ ตัวละครของคุณเนี่ยมาจากดิสนีย์หรือเปล่า ไม่ใช่จ้าไปโรงเรียนไหมไม่ไปคือมันก็โหดอะ Akinator คือแบบเป็นผู้รอบรู้ไง ตัวละครของคุณเนี่ยมีจมูกเหมือนมนุษย์หรือเปล่าถูกต้องฮะ เหมือนจะมาดีมีพลังพิเศษไหม ไม่นะ มีผมเข้มไหม ถามว่าเข้มไหมผมว่า ไม่เข้มอาจจะไม่แล้วกัน ผมสีขาวๆอ่ะมันไม่ค่อยเข้มมั้ง ตัวละครของคุณเนี่ยมาจากซีรีส์ทีวีเปล่าไม่ใช่ฮะ จะทายถูกไหมเนี่ยตัวละครของคุณมาจากภาพยนตร์หรือเปล่าไม่ใช่ฮะ ผมบอกเลยว่ายาก ตัวละครของคุณเนี่ยมาจากหนังสือหรือเปล่าไม่ใช่ฮะ ตัวละครของคุณน่ะมีจริงหรือเปล่าไม่มีจริงฮะ ผมบอกแล้ว มันยากฮะ คือทายวีปกติก็ยากนะ ยิ่งแบบเป็นวีแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ใช้คำว่าเป็นน้องใหม่แล้วกันไม่ใช่ฮะผมไม่สีน้ำตาล จริงๆก็ไม่ใหม่ขนาดนั้นหรอกตัวละครของคุณเนี่ยมาจากมังงะหรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ ยังถามแบบไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่ฮะ ตัวละครของคุณเนี่ยมาจากแจปปี้ฟุตอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวเลยจ้า คนต่อสู้ไหมไม่สู้ เกี่ยวข้องกับดนตรีหรือเปล่าก็ มันก็ไม่เกี่ยวโดยตรงขนาดนั้น มีผมแดงไหมไม่แดงฮะ ตัวละครของคุณเนี่ย มาจาก Big Hit Entertainment หรือเปล่าไม่ใช่ ตัวละครของคุณเนี่ยมาจากอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า มันใช่ไหมอ่ะอาจจะ ตัวละครของคุณเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเขาวงกตหรือเปล่า ไม่เกี่ยวเลย ตัวละครของคุณในผมม่วงไหมไม่ม่วงจ้า คือถามไม่เข้าเป้าเลยนะมาแบบ20กว่าแล้วอะ ตัวละครของคุณอยากเป็นหมูไหม ไม่รู้ดิอาจจะอยากเป็นก็ได้มั้ง ตัวละครของคุณเนี่ย เป็นสีบลอนด์ใช่ไหม น่าจะหมายถึงผมนะไม่น่ามั้ง ไม่แหละฉันกดทายว่าเป็นเหมาเหมาอะโอ้โหอะไรไม่ถูกไม่ถูก แกทายอะไรของแกมันไม่ถูกน้อง ตัวละครของคุณถูกฟ้าผ่าหรือเปล่าไม่ คือมันไม่ถามอะไรที่แบบเป็น VTuber เลยมันไปถามอะไรที่แบบเป็นของจริงหมดเลย ไปถามพวกอนิเมะถามอะไรเงี้ยไม่ถามเจาะวีเลย ตัวละครของคุณเนี่ยสวมหมวกนายอำเภอเปล่าไม่มีผมน้ำเงินไหม ก็นิดนิดนะนิดนึงนิดนึง แต่ก็ไม่แน่เหมือนน้ำเงินจะ ตัวละครของคุณเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางเรือเปล่าไม่ยังมีชีวิตอยู่แบบสุขสบายใจเลย ตัวละครของคุณเนี่ยมาจากโคโนซุบะหรือเปล่าไม่ใช่อะ เนี่ยคือมันเจาะอนิเมะเลยเฮ้ยผมขาวถูกต้องจ้า สามารถบินได้ไหมไม่ได้ นี่ ทำวิดีโอ YouTube ถูกต้อง เองต้องเจาะแบบนี้น้อง ซึ่งกับทะเลหรือเปล่าเป็นมิงไม่น่าอยู่ในทะเลมั้งไม่รู้ดิ ไม่หรอก เป็นกาชาทูเบอร์หรือเปล่าเป็นแบบ คนเปิดกาชาเป็นยูทูบเบอร์แบบเปิดกาชา ก็อาจจะนะ ตัวคนคุณเป็นคนไทยไหมถูกต้อง เริ่มเข้าเป้าแล้วเอ้ยเป็นเจ้าหญิงอะถูกต้อง รู้แล้วมั้ง ตัวละครของคุณอะภาษาอังกฤษไหม ไม่ก็พูดได้
Wow.
ฉันขอทายว่าเป็นเจ้าหญิงเซรีน่า ถูกต้องครับผมนะ Princess Zelina มันก็ยังทายถูกนะ Akinator เนี่ย ถือว่าใช้ได้นะ มาคนต่อไปเนี่ยก็ เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมชื่นชอบใน Gen 1นะฮะก็คือตัวของ Hinabe HongFei นะฮะมาดูกันว่า Akinator เนี่ยจะทายถูกหรือเปล่านะ ไปฮะข้อแรกฮะ ตัวละครของคุณเนี่ยเป็นคนจริงไหมไม่ฮะ ตัวละครมีขาไหมถูกต้องมีจ้า พูดญี่ปุ่นไหมไม่พูด มาจากเกมเบาไม่ใช่ เป็นผู้หญิงใช่ไหมถูกต้อง <coughs> มาจากดิสนีย์ใช่ไหมไม่ใช่ฮะ ถามคล้ายๆทุกข้อแรกเลย ไปโรงเรียนไหมไม่ไป มีจมูกเหมือนมนุษย์หรือเปล่าใช่ฮะ มีพลังวิเศษไหมไม่ ผมเข้มไหมก็ถือว่าเข้มอยู่ ก็ถือว่าเข้มนะมันก็เป็นไฟๆอะ มาจากทีวีซีรีส์ก็ไม่ใช่ฮะ ตัวละครคุณเนี่ยมาจากภาพยนตร์หรือเปล่าไม่ใช่ฮะ มีจริงไหมไม่มีจริงฮะ มาจากหนังสือหรือเปล่าไม่ใช่ เป็นคนเกาหลีหรือเปล่าก็ไม่ใช่เหมือนกัน ต่อสู้เปล่าไม่ต่อสู้อะ เคยมีเซ็กบ้างไหม เป็นคำถามที่ค่อนข้าง hardcore เลยไม่รู้เลยแต่ถ้าเป็นเฟยก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ไม่รู้ไปผมก็ไม่รู้นะตัวละครของคุณนะมีผมน้ำตาลไหม ไม่นะ ออกไปทางแบบ ทองทอง แต่ก็ไม่ทองจะแดงก็ไม่แดง เป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าถูกต้องจ้า เชื่อมโยงกับทะเลไหมไม่ เป็นคนไทยหรือเปล่าถูกต้อง ตัวละครของคุณเนี่ยยิงกระสุนหรือเปล่า จะไปยิงทำไมอะเป็นผีใช่ไหมไม่ใช่ เป็นจิ้งจอกฮะเป็นแล้วก็เป็นเตาแก๊สด้วย ตัวละครของคุณเนี่ยเคยเล่นรายการทีวีบนชายหาดหรือเปล่า ไม่นะไม่น่าเคย เป็นสุนัขใช่ไหมไม่ใช่ ตัวละครของคุณเล่น Akinator เปล่าไม่รู้ดิ สถานีโทรทัศน์น้องหวานอะไรอะเป็น VTuber เหมือนกันนะ แต่ผมไม่รู้จักนะ อาจจะเก่าไปหน่อย มีดวงตาสีแดงหรือเปล่า ก็ถือว่าใช่นะ มันก็แดงอะ แต่ก็ไม่แดงขนาดนั้น วันนี้มันทายผิดเยอะแสดงว่ายากจริงอะ ดวงตาม่วงไหมไม่ม่วงฮะ ตัวละครของคุณเป็นหนึ่งในกลุ่ม3คนหรือเปล่า ไม่ใช่ฮะกลุ่มมี4คนไม่ใช่มี3มีผมดำไหมไม่ดำฮะ ก็เพิ่งถามว่าผมแดงไม่ใช่เหรอ ตัวละครของคุณเป็นมังกรใช่ไหม ไม่ใช่ฮะ เป็นจิ้งจอกมามังกรอะไร ผมม่วงไหมไม่ม่วงฮะมันถามแล้วถามอีกฮะ สงสัยสมองเริ่มไปละ ผมสั้นไหม มันสั้นไหมอ่ะ ก็ มันเป็นผมรวบอ่ะ น่าจะ ไม่สั้น ผมแดงใช่ไหมก็อาจจะใช่ มันดูเหมือนแดงแต่ก็มันไม่ใช่แดงอ่ะ ผมไม่รู้เรียกสีอะไรมีเขาไหมก็มีนะ เชื่อมโยงกับโรงพยาบาลเปล่า ไม่ จริงๆผมไม่รู้ผมไม่รู้มันเรียกเขาหรือเปล่านะ เป็นครึ่งปีศาจหรือเปล่า ไม่นะไม่ใช่ เคยเป็นทหารหรือเปล่าไม่เคยฮะ ผมดำไหมไม่ใช่ ก็วนกับสีผมอะคือจะ40คำถามแล้วอะ มีผมชมพูไหมก็วนอยู่กับผมนี่แหละมันจะหาเจอไหมล่ะ ผมแดงไหม อ่ะ ก็ใช่แหละ ไม่ได้พูดอังกฤษนะ ทำคลิปเป็นภาษาไทยให้เลยนะ คือถามแบบเป็นยูทูบเบอร์เป็นอะไรก็ได้เชื่อมโยงกับมังกรหรือเปล่า ถามว่าเชื่อมไหมมันก็นิดนึง คือเจนอื่นอ่ะมันมีมังกรไง ก็เชื่อมนิดนึงนิดนึง ก็อาจจะเชื่อม ทำ AI cover music video เปล่า ไม่นะ <coughs> มีผม มาคุณเป็นสีชมพูเปล่าไม่ ก็ยังวนอะไรพวกนี้ คุณดังเพราะ YouTube เปล่าถูกต้อง มีพลังมังกรเปล่าไม่ใช่ฮะ มันเป็นอะไรกับมังกรอะ มีกระจกวิเศษหรือเปล่า ไม่มีมั้ง ตัวละครคุณเนี่ยมีปีกหรือเปล่า ไม่น่ามีฮะ เป็นตำรวจนักสืบเปล่าไม่ใช่ฮะไม่ใช่เอมิเลียวัตสัน เป็นโค้ชหรือเปล่า ไม่เหมือนกัน แสดงว่ายากมากนะมันไม่รู้เลย โอ้โหไปออกคุณโฮลิฮะ ยังไม่ถูกนะ Akinator มีหางหรือเปล่า ผมเคยเห็นว่ามีนะ แสดงว่ายากจริงผมสีส้มไหมเออถูกต้อง ผมเฟยก็ดูส้มๆนะ เป็นมังกรเปล่าไม่ใช่ฮะจะเป็นอะไรกับมังกรละ อยู่ในกลุ่มที่ประกอบด้วยสมาชิก10คน คือถ้าในกลุ่มในเจนอะมันมี4แต่ถ้ารวมทุกบ้านอะก็เกิน10ก็อาจจะ สามารถบินได้ไหมไม่ได้ฮะ สงสัยยากสงสัยยากจริง ดังเพราะ Disney Channel หรือเปล่า Disney อ่ะไม่ใช่ ถ้าเป็น Disney จะเป็นมีอีกบ้านหนึ่ง แต่ไม่ใช่ฮะ เคยมีผมสีแดงเปล่าก็ มันก็แดงๆส้มๆอ่ะผมไม่รู้ไปเรียกไง ผมยาวไหมก็ยาวนะ สวมหมวกสีขาวเปล่า ไม่นะไม่สวม60ไปนะ60ไปนะไม่รู้จริงเหรอ เปิดหน้าตลอดเวลาหรือเปล่า เป็นวีถือว่าเปิดหน้าไหม อาจจะไม่นะ ผมขาวใช่ไหมก็ มันไม่ขาว ไม่ส้มไม่แดง อยู่แบบกลางๆหมดแหละผมไม่รู้มันเรียกสีอะไรก็ อาจจะ คือผมตอบไปได้มั้ง Akinator เลยไม่รู้อ่ะคือตอบแบบมั่วเลย เคยเล่นแกนตีฟออโต้วีเปล่า ไม่เคยฮะ ผมน่าจะตอบมั่วมั้งมันเลยไม่รู้ เกี่ยวข้องกับหน้ากากหรือเปล่า อาจจะ ตัวละครของคุณนะอาศัยในประเทศของคุณใช่ไหมใช่ ก็อยู่ไทยแลนด์ไงอยู่ไทยแลนด์น่ะ เป็นจิ้งจอกใช่ไหมถูกต้อง เหรอแบบนี้น่าจะรู้ละ เป็นลูกครึ่งแวมไพร์ใช่ไหม โอเคผมนะมันรู้จักฮะ Hinabe HongFei แต่ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่เหมือนกัน กว่าจะตอบได้ฮะ คนต่อมาเป็นแม่มดแห่งบ้าน pixela ไม่ใช่แม่มดดิแมงมุม พูดผิด แมงมุมแห่งบ้าน pixela นะก็คือตัวของ Melita X นั่นเองนะฮะ ก็มาดูว่า Akinator จะรู้จักหรือเปล่ามาตัวละครคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงใช่ไหมใช่ เป็นคนจริงไหมไม่ <coughs> พูดภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่ฮะ ผมสีเข้มไหมใช่ผมเข้ม ไปโรงเรียนไหมไม่ไป มาจากเกมเปล่าไม่ใช่ มีโทรศัพท์หรือเปล่ามีฮะ มาจากซีรีส์ทีวีไหมไม่ใช่ไม่ใช่ กำลังตกหลุมรักผู้ชายคนหนึ่งหรือเปล่าก็ อาจจะมั้ง มีจริงไหมไม่มีจริง อยู่เกาหลีเหนือเกาหลีดิไม่ ปรากฏอยู่ในหนังตลก ไม่อยู่ ตัวละครของคุณเนี่ยมาจากภาพยนตร์หรือเปล่าไม่ใช่ฮะ เป็นทหารไหมไม่ใช่ ไม่ได้มาจากหนังสือ เป็นคนไทย ไม่ได้เป็นผี ก็ไม่ได้เกี่ยวกับดนตรี ตัวละครของคุณเป็นตัวแทนหรือเปล่า ก็ใช่ ตอนนี้คือแบบไก่ขันไม่หยุดเลยเป็น YouTube ถูกต้องยูทูบเบอร์ฮะ เคยเล่น Akinator เปล่า เคยเล่น Akinator ไหม ไม่รู้อ่ะ มีทวิตไหมมีอ่ะ มีปีกหรือเปล่าไม่มีอ่ะ เคยติดในกระจกเปล่าไม่เคย ดูเหมือน แมวเปล่า แล้วแต่คนอ่ะสำหรับผมก็เป็นแมงมุมแหละ ตัวละครของคุณเนี่ยเป็นดาราในภาพยนตร์ดิสนีย์เปล่าไม่ใช่ ฉันก็ตอบว่าเป็นคุณโฮรินะโอ้ ก็ยังไม่ถูก ผมดำไหมก็อาจจะดำนะ มันทายผิดแบบบึ้มบึ้มบึ้มเลยนะ มีหูสัตว์ไหม ไม่มีเปล่า ไม่น่ามี สวมชุดเซ็กซี่มากไหม ไม่นะ ไม่ได้เซ็กซี่เลย มันก็ดูเซ็กซี่แหละแต่มันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ มีความเกี่ยวข้องกับ Developer อะไรไม่ใช่ฮะ เป็น CC Developer เป็นเกมเมอร์ Roblox เปล่า ไม่ใช่ เป็นสมาชิกของวงดนตรีที่มีสมาชิก3คนเปล่าไม่ใช่ฮะ ตัวละครคุณเนี่ยเป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหมถูกต้อง ตัวละครคุณอ่ะบันทึกวิดีโอเป็นภาษาอังกฤษเปล่าไม่ใช่ฮะ ตัวละครคุณน่ะไม่แสดงบนเวทีท้องถิ่นไม่ใช่ มีผมสั้นไหมอ่ะ มีผมสั้น เป็นสมาชิกวงดนตรีก็ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวอะไรกับดนตรี อยู่ในกลุ่ม4คนบ่าถูกต้องอันนี้ถูก ตัวคนของคุณเป็นผู้ชายไหมไม่ใช่เป็นผู้หญิงทั้งแท่งตัวคนของคุณตายน่าเศร้าไหม มันยังไม่ตาย สามารถพูดได้ไหมพาพูดได้ เป็นส่วนหนึ่งของนิวคลับหรือเปล่าไม่นะ โยงกับสีน้ำเงินเปล่าไม่ เป็นนักร้องใช่ไหมไม่ใช่นักร้อง ดูยากแล้ว ดูไม่ค่อยแบบเข้าเป้าเท่าไหร่ เป็นนางฟ้าใช่ไหมไม่ใช่ฮะ เป็นแมงมุมแหละ มาจากเว็บตูนหรือเปล่าไม่ใช่ฮะ ผมดำไหมก็อาจจะ แต่มันออกม่วงๆมากกว่า <coughs> มาจากเดอะซิมเปล่าไม่ใช่ฮะ มีผมแดงไหมไม่แดง ทุกคนคุณนะอยู่ในประเทศของคุณใช่ไหมถูกต้อง มีผมแดงก็เพิ่งถามไปเมื่อกี้ไม่ใช่ฮะ มีผมยาวไหมก็ คือมันมีทั้งผมสั้นและผมยาวอะ Hinabe ลาฟี่ฮะฮาราบิลาฟี่ฮะ ก็เป็นหนึ่งใน Pixela เหมือนกันแต่อยู่อีก gen หนึ่งอะ แต่ก็ไม่ใช่ที่เราตามหา แล้วคนคุณเนี่ยมีผมยาวไหม มันก็มี ทำแนวสยองขวัญหรือเปล่าก็โดยหลักก็ไม่ใช่ เล่นฟีฟ่าไหมไม่น่าเล่น แล้วคนคุณน่ะสูญเสียคนที่ คุณรักไปหรือเปล่าไม่ เล่นทำเป็ดไหมไม่รู้ดิ ยากโหยากจริง ทำโลกับเกมเปล่าก็ใช่นะคือถ้ารู้จักลาฟี่อ่ะแล้วต้องรู้จักเบเดต้า มีแฟนหรือยังไม่รู้ดิ มีน้ำตาสีแดงหรือเปล่าไม่ เป็นกระต่ายใช่ไหมไม่ใช่อะ เล่นไมค์คราฟหรือเปล่า รู้สึกเหมือนจะเล่นนะ เชื่อมโยงกับไมค์คราฟเปล่า ก็มีเล่นบ้าง เป็นเจ้าของแมวเปล่า ไม่รู้ดิ แสดงว่ายากจริง นครคุณนะเล่นในลีกฟุตบอลเบลเยียมดิวิชั่น1ไหมไม่ มันไปไกลอะ คือผมอาจจะตอบแบบ เขาเรียกว่าอะไรตอบแบบ ลวกๆอะ ทุกคนคุณอะส่งมอบสินค้าไหม ไม่ได้ขายอะไร คือผมตอบที่มันแบบก็อาจจะไหมอาจจะอันนั้นนี่นั่น คือที่อะไรเคยทำนิดหน่อยอะคือผมตอบอะไรมาละ ทุกคนคุณอะทำรีวิว Minecraft mod ไหม ไม่นะ คือมัน อาจจะยากมันอาจจะเป็นที่ผมแหละ มีหางไหม ยากซะด้วย รู้สึกว่า ไม่หรือเปล่า ไม่รู้ คือคำถามมันเนี้ยมันอาจจะรู้ก็ได้แต่ผมไม่รู้ไง มีสีชมพูไหมไม่มีเขาไหม ไม่นะไม่น่ามี เป็น virtual VTuber ไหมถูกต้อง มีขุยเปล่าไม่ มาจากกาตาร์หรือเปล่าไม่ใช่ อินโดไหมไม่ใช่ เติบโตที่อะไรเนี่ยเอทูเป็นสีเขียวไหมไม่ใช่ นครของคุณนะกำลังตกหลุมรักรุ่นพี่หรือเปล่า ไม่รู้คนฟิลิปปินส์หรือเปล่าไม่ใช่70กว่าคำถามแล้ว ใส่แว่นตาไหม ไม่ปกติไม่ใส่แต่ก็มีใส่บ้าง ของคุณน่ะเด้งผ้าอะไรคือ หมายถึงเต้นผ่านหน้าต่างห้องอ่ะผมขาวไม่ ผมม่วงๆแล้วสูญเสียพ่อแม่หรือเปล่า ไม่นะ คุณกำลังคิดถึงใครอยู่โอ้โหมันยอมแพ้ ผมกำลัง นึกถึง Melita X ก็ใส่ไป ผมขอใส่สักครู่นะ สรุปก็คือผมทำให้ Akinator ทาย Melita X ไม่ถูกนะฮะ เดี๋ยวผมมาแก้ตัวใหม่แน่นอนแต่ว่าขอเป็น part อื่นแล้วกัน เพราะ part นี้เรายังเหลืออีกคนหนึ่งนะก็คือตัวของ Laguna JuJu นะฮะก็มาดูกันว่ารอบนี้จะทายถูกหรือเปล่า เป็นคนจริงไหมไม่ใช่ฮะ เดี๋ยวโดนแก้แค้นแน่นอน ถ้าคนคุณเดินด้วยสองขาเปล่าถูกต้อง เป็นผู้ชายไหมไม่ใช่ ถ้าคนคุณไปโรงเรียนไหมไม่ไปฮะ ผมเข้มไหม ถือว่าเข้มนะ มาจากเกมเปล่าไม่ใช่ฮะ มาจากดิสนีย์ไหมไม่ใช่ บางคนคุณน่ะพูดภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่า ไม่ได้พูดนะ แต่ก็พูดได้แต่ก็ไม่ได้พูดอะ มีโทรศัพท์เปล่ามีฮะ ตัวละครของคุณเนี่ยมาจากซีรีส์ทีวีเปล่าไม่ใช่ อยู่อเมริกาไหมไม่อยู่ อยู่ไทยนี่แหละ ตัวละครของคุณเนี่ยเป็นเลสเบี้ยนหรือเปล่าไม่รู้ เป็นคนเอเชียเปล่าถูกต้อง เป็นคนจีนเปล่าไม่ใช่ฮะ เป็นช่างเทคนิคไหมไม่ เป็นกระป๋อมอะ ไปกิ้งก่า เคยแสดงร่วมกับ ใครเนี่ย ไม่ ผมไม่รู้จัก เป็นโปรดิวเซอร์หรือเปล่าไม่ใช่ฮะ เคยอาศัยอยู่ ไม่ อยู่ไทยนี่แหละ ทุกคนคุณเนี่ยมีหมาป่าไหมไม่น่ามี ทำงานที่ปรึกษาเปล่าไม่ใช่ฮะ พยายามช่วยหุ่นยนต์เปล่าไม่ฮะ เป็นคนไทยเปล่าถูกต้อง เป็นผีไหมไม่ใช่ฮะ มีปีกเปล่าไม่มี ทุกคนคุณน่ะมีแฟนหรือยังไม่รู้ ทุกคนคุณน่ะผมสั้นไหมสำหรับผมอะสำหรับผมคือสั้นนะ แต่สำหรับคนอื่นก็ไม่รู้มันเรียกว่าสั้นไหมสำหรับผมมันคือ ก็ยังตอบเป็นคุณโฮลิอยู่ฮะออกมาประมาณ 2-3 รอบแล้วนะคุณโฮลิอะ ไม่ใช่ฮะ คนคุณน่ะใช้ไม้เบสบอลไหมไม่ได้ใช้ฮะ แล้วคนคุณน่ะเกี่ยวข้องกับดนตรีเปล่าก็ อาจจะเอาจู่ๆก็ร้องเพลงเพราะนะ ผมดำไหมไม่ฮะ อันนี้ผมเขียวเขียวแหละมีผมม่วงไหมเนี่ยทำไมเมื่อกี้ไม่ถามอย่างเงี้ย ถ้าเมื่อกี้ถามเงี้ยคือเรียบร้อยละผมดำไหมไม่ใช่ฮะ เป็นมังกรไหมไม่เป็น คือถ้าไอ้เมื่อกี้มันถามผมม่วงไหมคือผมว่ามันน่าจะรู้แหละ แต่มันไม่ถามไงมันถามอะไรก็ไม่รู้เป็นวัวใช่ไหมไม่ใช่ฮะ ตัวละครของคุณน่ะมีผมสีแดงไหมไม่ ตัวละครของคุณผมขาวไหมไม่มีหูสัตว์เปล่า ไม่นะ ไม่มี ตัวละครของคุณน่ะเป็นอยากเป็นผู้กำกับไหม ไม่รู้ดิ ตัวละครของคุณน่ะชอบอัญมณีหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ ตัวละครเนี่ยช่วยโยงกับสีเขียวป่ะถูกต้อง มีผมเขียวถูกต้อง แบบนี้น่าจะง่ายขึ้นเยอะเลย มีหางหรือเปล่ามี โอ้ยรู้แล้วหรือเปล่าแบบเนี้ย คือแค่นี้คือแบบคือง่ายเลยอะ เป็นทารกหรือเปล่าอะไรของมันนะไม่ใช่ คือว่าถ้าอะไรสีเขียวๆเงี้ย ถูกต้องครับผมนะ Laguna JuJu นะฮะ อย่างน้อยมันทายถูก คือผมดีใจละ ก็เป็นไงกันบ้างฮะกับ part นี้นะฮะ ก็ part นี้ก็ถือว่าเล่นไปแบบค่อนข้างเยอะเลยนะ ผลประกอบการวันนี้ก็คือรู้จักไป3นะแล้วก็ไม่รู้จักอีก1นะ เดี๋ยวผมมาแก้ตัวแน่นอนนะสำหรับเมลิต้า เดี๋ยวผมมาแก้ให้แฟนๆแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะ คือผมคิดว่ามันรู้จักแหละแต่ผมถามแบบกากๆอ่ะมันเลยไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวโดนแก้แน่นอนนะ โอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะฮะ ถ้าอยากให้ผมมาทายอะไรอีกนะก็สามารถคอมเมนต์เอามาได้นะฮะอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะฮะเดี๋ยวผมจะเอาไปพิจารณาดูด้วยกันนะฮะ แล้วก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปนะฮะโรงเรียนผมจะเปิดที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะไม่ได้มาลงคลิปบ่อยๆแล้วนะฮะ คืออาจจะได้ลงประมาณช่วงเสาร์อาทิตย์นะฮะก็น่าจะมีประมาณนั้น ช่วงจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยคงจะไม่ได้มาลงคลิปแล้วนะฮะ คือนานๆก็อาจจะมาทีแหละถ้าว่างๆอะ ถ้ามีโอกาสก็จะมาทำให้นะฮะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยว่างหรอก ก็ หวังว่าทุกคนมันยังอยู่นะยังอยู่รอผม โอเคนะก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะผมและ Akinator สุดหล่อนะฮะขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ